ไปลูกไป อย่าทะเลาะกันไม่เอาไม่เอาจูเนียร์ ทำไมฮันดุแท้ จูเนียร์ดุจังเลย ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไป เรากำลังจะไปเดินกันจูเนียร์ จะไปยังเนี่ยหืม จะไปยัง พี่คิงเตรียมตัว เตรียมตัวเลยแม่พาไปเดินลูก เอากินน้ำให้อิ่มก่อน เดี๋ยวเราจะไปเดินกันแล้วนะ มาใส่สายจูงก่อนลูกเลยพี่คิง มาก่อนเร็วมา มามามาแม่ใส่สายจูงให้ ใส่สายจูงก่อนนะเราจะได้ไปเดินเนาะ วันนี้ไม่ไปไกลนะลูกเนาะวันนี้แม่ไม่พาไปไกลมันร้อนแดดแล้วมันสายแล้วด้วย เราไม่ไปไกลเนาะ สามพี่น้องขี้ดื้อ สามพี่น้องขี้ดื้อ บูดีปะ บูดี นะอย่าทะเลาะกันเด้อ ไม่ทะเลาะกันเด้อ